หาเมื่อกี้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิชาแนล
ขึ้นไปรับของมานะสองกล่องนะ อันนี้กล่องแรกนะ กล่องแรกกล่องแรกกล่องที่หนึ่งนะ เป็นชื่อของนายโพธิ แต่ได้แดจักกึมยังอยู่ด้วยนะคะ แกะเลยเนาะ
อืม
อันนั้นอย่ามองไปอย่าเพิ่งมอง
หนูรู้แล้วว่าอะไร
เดี๋ยวเอามาทีหลัง กล่องมันก็จะบี้บี้หน่อยนะ ที่เลอมีดนะยายเอามีดน้อยมา อันนี้กล่องมันจะบี้บี้ โอ้ วิทำไมมันมีสองกล่องอะออส
ไม่รู้สิ
มีส่วนฉัน
สองกล่องข้างใน
มันคืออะไรเรายังไม่รู้เลย
นั่งแกะก่อนนะ คือออสก็ไม่รู้นะคะ ว่ามันเป็นอะไรนะ มาใน ใน ชื่อนายโพธินะทีมสี่สหายนะ ว่ามันนี่อะไรวะ ว่ามันคืออะไรอ่ะออส
อืม มันคือที่ปาดกระเบื้อง
อันนี้เหรอ
อืมไม่ใช่ มันคือที่ปาดปูน
ฮะ อันที่เราสมมุติกันเมื่อเช้าว่าทำแบบนี้แหละ ขึ้นไป
ได้
อืม
แบบนี้เหรอ
จับอยู่ได้ทั้งพีก็ดี
อืม
ทั้งพีก็ได้เนี่ยจับอยู่
เดี๋ยวอันนี้ล่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกันเหรอ
กินได้น้ำหอม
สองอัน เอาไปเลยพี่ กินเลย นี่นี่บะเมนอันนี้น้ำฮ้อนอยู่นี่
เนี่ย
อืมฮ้อนจะได้
เออมามากินกิน
เอาสองอัน
อืม กินเลยเบะหนูไปเอามาใหม่
แล้วปาดยังไง
ไม่รู้
อันนี้นะมีแม่น้ำหอมบ่
น้ำฮ้อนเดเบะนี่น้ำฮ้อน
อันนี้ไหม
บะเมน อีเบะก็เทผสมเดี๋ยวละ
ปาดยังไงอะออส
ไม่รู้ หนูก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
นะคะเอฟ ซี
หนูยังไม่รู้เลย
มันมีที่จับมีที่จับสองอันนะนี่ นี่
นี่นะ
นี่ นี่นะคะ มีที่ที่จับสองอัน
เอามือก่อนเนาะ
แล้วก็ส่งมาให้สองอย่างสองสองอันด้วย อ่ะ สิ่งต่อไป กล่องนี้กล่องใหญ่นะคะ ครั้งก่อนนั้นส่งมาให้แล้ว แต่จิ๋วมากใช่ไหม อันนี้ใหญ่บิ๊กบึ้ม แกะเลยนะคะ มีชื่อไหมเนาะ จากกรุงเทพ นะคะ เอฟ ซี ไม่มีชื่อ
อีเบะผสมน้ำ เย็นเลยละ
อันนี้แพ็คมาอย่างดีโอ๊ยน้ำลายก็หก
มันฮ้อน
ยายก็กินมะม่วง
กินก็ไม่รู้สึกเลย ไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
จับมาเป็ด เข้ม
ถ้าเป็นของกัปตันหรือของเจ้าปอนเราก็จะไม่กล้าแกะนะพี่น้องนะ แต่มันเป็นชื่อของเราเนาะ เราก็จะแกะนะ รถส่งของที่นี่เขาจะรู้แล้วนะคะ ว่าทีมสี่สหายจะอยู่ที่นี่เนาะ เพราะบางครั้งเขาก็จะฝากไว้ที่ปั๊มน้ำมันนะ แล้วก็เราก็ขึ้นไปรับนะคะ ถ้าฝากมาในนามช่อง YouTube เนาะ โอ้พี่น้องดูรูปภาพ เราก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าเป็นอะไรเนาะอ๋อเนาะ
อืมรู้แล้ว
แต่อันนี้แหละเราสมมุติไม่เป็น
อันนั้นแหละที่กระบะปูนอ่ะ เอาไว้สาบอ่ะ
ใช่บ่
อืม
ที่ได้สองเวิงจับจ้ะ
มันทำมีมีสองที่จับเอา
เอาไว้จับแบบนี้ไง ไม่รู้สิ
โอ้อันนี้เหมือนเหมือนที่เราเคยใช้ที่นู่นแน่เลย
อันนี้เราก็แกะแค่นี้ก็พอแล้วแม่
หรือไม่เราต้องยกให้เอฟ
นั่นแหละ
ซี ดู
เราก็ตะแคงไง เราจะยกอะไร
โอ้มีเปลี่ยน
โอ้
เราทำไม่
เนาะ
มันหนักว่ะ
เป็นมันหนัก
เอาใหม่พี่น้อง
เอ๊ะดูนะก็จำเนี่ยแล้ว
เอามาให้เอฟ ซี ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าคืออะไรน่ะ
นี่นะที่ตัดกระเบื้อง
อืม ไม่ต้องเอาออก มันหนักนะ
มันหนักนะคะ เอฟ ซี หนักกว่าที่ใช้ที่โน่นอีก อันนี้หนักมาก
มันใหญ่กว่า
แล้วก็น่าจะใหญ่กว่าด้วย นะคะ
เนี่ยค่ะเนาะ ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพื่อนส่งมาให้ เราก็จะได้
ขอบคุณนะคะ
เราก็จะได้มีที่ตัดกระเบื้องแล้ว
หืมอะไรหลุดออกมา
นั่นแหละบอกถึงบอกว่าอย่าอย่านี่อ่ะ
<laughs>
เพราะว่าเราไม่รู้ เอาไว้ให้ช่างเข้ามาดูเอง เราแกะแค่นี้ก็พอแล้ว
นี่เราไล่รับของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีนะคะ ที่ส่งส่งอุปกรณ์นะคะ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างเนาะมาให้นะ อันนี้คือที่ตัดกระเบื้องนะ แต่อันนี้เรายังไม่รู้นะว่าเป็นอะไร เจ้าออสก็ไม่ยอมสาธิตนะ
เป็นกระบะ เป็นที่ปาดปูนเนี่ย
หรือว่า
ไม่รู้สิหนูยังไม่รู้เลย
มันคืออะไร เอฟ ซี ใครรู้นะคะ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ ว่าเจ้าตัวนี้มันคืออะไร
ใส่ใบเบะ
เห็น
เราก็ใส่กล่องไว้ด้วยกันเลยเนาะเนาะ
วางไว้นั่นแหละ
นะคะนี่ เครื่องมือช่างของเราก็ได้ เกือบเกือบเกือบจะครบแล้วนะ
เอาลังมายาวทิมเหรอ
อืมเอาไว้ซื้อ
อืมดังมันไม่ทิ้ง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
นะ ก็ดีใจ